นะหลวง
เออ
หลวงถึงที่นี่เซเว่นยังไหม หลวง ที่นี่เซเว่นยังไหม
ใช่แล้ว
ผมไปแวะไปผ่อนรถ
ผ่อนเลยรถนี้
ครับ ซื้อมา 8,000
วิ่งรถ รถ 8,000
ไม่อยากดูถูกเลย มาติดแก๊สเรียบร้อยแล้ว วิ่งเร็ว
วิ่งเร็ว
ครับ เรียกว่าแก๊สระเบิด แต่วิ่งไม่เร็วตายผม
อ๋อ มันวิ่งเร็ว ซื้อ 8,000
ครับ ซ่อม 50,000 แล้วแต่ว่า
คุ้มเมื่อ 8,000
ไม่คุ้มพรือ แต่แม็กกะหลุดแล้ว
น้อยเว้นใส่ล้อธรรมดา
ขนาดในแม็กหลุดแล้วนะ โอ้ ซ่อม 50,000 แล้ว
โอ้ นี่ตาเมาไปได้ไหมน้องบ่าว
บายบายครับ บายบาย ใครๆ ไม่รู้ ตาบางใหญ่บายบาย ไปบ้านอาหมูบายบาย ไปบางใหญ่คือบายบายเลย ใครๆ ผมไม่รู้ ถ้าไปบางใหญ่บายบาย คือว่า ออกจากบางแคเช้าๆ เราคิดนะลงหน้าบายบาย ถึงบางใหญ่บายบาย
โอ้ เดินว่ากูอะ อย่าไปรถมันเลย พาตะผมไปพาหรอ ไอ้ร้อยใหญ่หรอ นะ
ครับ
เออ ไปพาเด็กมาเลย
พันนี้นะพี่บ่าว
ใช่
ผมไม่ชื่อลำบากคือพันนี้ กันว่าพันนี้หลวง เออ คือว่า พี่หลวงชื่อพรือ ผมไม่รู้ทีว่าเติ้นชื่อพรือ แต่เดี๋ยวผมพาเด็กมาส่งให้ไม่ถูกแล้ว ได้จดชื่อ แต่เดี๋ยวพาเด็กมาไม่ถูก
มึงอยู่ไหน คนใต้ไหม
คนใต้ครับ
คนใต้ไม่รู้จักชื่อกูเป็นไปไม่ได้อะ กูชื่อมีราคา ชื่อมีคุณค่า ชื่อดังอะ ชื่อมีประโยชน์อะ ชื่อมีราคา ชื่อมีคุณค่า คำแรกขึ้นด้วยยอดอะ แต่ยอดนี้มันยอดเหลืองๆ อะ
ชื่อยอดขี้อะ
พ่อมึงชื่อยอดขี้ คือชื่อกูมันเป็นชื่อที่มีราคา
ชื่อหมากแข้ง
ไม่ใช่หมากแข้ง คือที่เขาแขวนคอ ที่เขาแขวนคอ ที่เขานิยมแขวนคอ ได้แขวนคอ
ประหารชีวิต
คนเลยนั่น ก็มีชื่อประหารชีวิตล่ะ คือชื่อกูนี่คือมีราคา เป็นมงคล ชื่อมีความหมายอะ ชื่อกูคนไทยนิยมใส่กันทั่วประเทศอะ
กางเกงในอะ
ก็ <laughs> ชื่ออ้อก้อยเร็ว คือมึงนึกให้ดี ใช่ คือชื่อกูชื่อง่ายที่สุดนะน้องบ่าวนะ พันนี้น้องบ่าว
เปรีย
มึงเคยกินขนมไทยๆ ไหม ขนมที่ไทยๆ อะ ชื่อกูมันมีขนมไทยๆ หนึ่งชนิด แต่ว่าลงท้ายด้วยยิบอะ ขึ้นด้วยชื่อกูแล้วลงด้วยยิบอะ หนมไรที่ยิบ หนมไรที่ยิบ
หนมจีน
หนมจีน <laughs> โจ๊กอะไรกันยิบนะ หนมจีนมายิบกินพรือ มันไม่ใช่
เฮ้ย ชื่อไรวะ
มึงนึกให้ดีเท่ น้องบ่าว
เปรีย
มึงเคยกินกล้วยไหม กล้วย
อ๋อ กล้วยเคยกินครับ เคยกิน เคยกิน
ฮะ กล้วยไรที่ว่าลูกยาวๆ แต่หวี 50 ชื่อคล้ายๆ กู ฮะ กล้วยที่ลูกยาวๆ ก็เรียกกล้วยหอมอะไร กล้วยหอมอะไร
กล้วยหอมจอมซน
หอมจอมซน ไม่ใช่ มึงรู้จักงูไหม
งูรู้จัก รู้จัก
งูอะไรที่ยาวๆ ลายๆ พอเราไปโหลกบกลางดึกมันหยิก ก็เรียกงูปล้องอะไร งูปล้องอะไร
งูปล้องบ่อ
งูปล้อง เออ กูตีใส่ปล้องเดี๋ยวเปรตเปรต
เฮ้ย ชื่อไรวะ
คือชื่อมีความหมายนี่ มึงเคยฟังไหมคำพังเพยโบราณที่กล่าวว่า คนที่ดีใจจนเกินเหตุ เขาว่าดีใจเหมือนกิ้งก่าได้
ได้กับจิ้งหรีด
ได้กับจิ้ง ได้กันพรือ คำโบราณเขาว่า มีเหินนับเป็นน้อง
มีหนองนับเป็นขุย
โอ้ลูก ไม่ยอมได้ยินเลยกู คนที่ทำความดี อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผู้อื่น เขาเรียกว่าปิดอะไรหลังพระ
ปิดตาลักซ่อน
เย็ดแม่ม ผีหลอกตายโหงเลย
ให้ชื่ออะไรวะ ฉันบอกให้ชัด เติ้นชื่อพรือ
คือชื่อกูชื่อแบบวรรณกรรมละครไทย ละครพื้นบ้านไทยๆ